Good morning everyone สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะพจมานจะไปทำงานบ้านนะคะทำความสะอาดห้องหน้าต่างห้องนอนนะคะ แล้วก็ก่อนที่พจมานจะไปทำงานบ้านนะคะพจมานก็จะทำสวยก่อนนะคะ ก็คือทาอะไรคะ เอ่อ มันก็คือ เอ่อ อิหยังก่อ ห่วย จำไม่ได้ซะละ อันนี้นะคะ แป้งอะนะ ดินสอพองค่ะ ดินสอพองใส่มะนาวคือเก่าเลยค่ะนะ ก็ทาทุกเช้านะพจมานทาอย่างนี้ทุกเช้านะคะ สวยไม่สวยไม่รู้แต่ดูเอาแล้วกันเนาะ อืม เพราะว่าเวลาทำงานบ้านนะคะ คือหน้ามัน หน้ามันมันเนาะ ขี้ฟงขี้ฝุ่นจะได้ไม่เกาะติดหน้าพจมานไง <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย ฮู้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  อืม ก็ทาแป้งก่อนนะคะ ทาแป้งก่อน พอทำงานเสร็จพจมานเขาจะได้มาล้างออกนะคะ อืม ไม่ต้องทาเยอะหรอกค่ะ ก็ทาวันละเล็กละน้อยนะคะ อันนี้จริงๆมันก็กันสิวได้อยู่เนาะ ถ้าใครหน้ามันน่ะกันสิวนะ สมัยก่อนพจมานก็มีสิวนะคะ กันสิวได้เหมือนกัน กันฝ้านี่ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าก็น่าจะได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะมีมะนาวไงคะ มันก็กัดเนาะ อืม เนี่ย ทาไว้อย่างนี้นะคะ ยกเว้นปากเนาะ อย่าไปทามัน มันแห้ง มันจะตึงเด้ อ่า ทาแป้งมันจะตึง อ่า วันนี้พจมานจะทำ เอ่อ พจมานจะไปเช็ดขอบหน้าต่างห้องนอนของพจมานเองนะคะ ตามไปชมกันเลยครับ อืม แหมเห็นไหมหน้าขาวสวยใช่เนาะ ทานิดเดียววันนี้ วันนี้นะคะ จะทำเช็ดนะคะ เช็ดมุ้งลวดนะคะ เอ่อ ตื่นเช้ามาเราก็ต้องเอาผ้าม่านขึ้นใช่ไหมคะ อุ๊ย ดูหน้าพจมานตึงแล้วหลังจากทาแป้งหน่อยเดียว ก่อนอื่นพจมานต้องใส่แว่นตาดำเพราะอะไรคะ ขี้ฝุ่นค่ะ ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นก็ต้องใส่แว่นตานะคะ แต่อย่าให้มันดำมากเนาะ แล้วก็แมสค่ะ แมสปิดปาก ทำไมต้องใส่แมสปิดปาก ก็เพราะอะไรคะ ก็เพราะว่ามันจะเข้าจมูกนะคะ ขี้ฝุ่น อืม ต้องใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ให้เรียบร้อย อย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ บางบ้านก็อาจจะไม่มีมุ้งลวดไม่มีเหล็กดัดก็โอเคนะคะ ก็ไม่ได้หลายชั้นมันก็สบายหน่อยเนาะ แต่สำหรับบ้านพจมานมันหลายชั้น มีทั้งกระจก มีทั้งเหล็กแล้วก็มุ้งลวดเนาะ ก็อาจจะยุ่งยากหน่อยนึง มันเป็นของธรรมดาใช่ไหมคะ เพราะว่าห้องนอนเราน่ะนะคะ ถ้ามันสะอาดสะอ้านมันโล่งเราก็นอนสบายเนาะ โรคภูมิแพ้ก็ไม่มานะคะ แต่บางคนที่บอกว่าเป็นภูมิพงภูมิแพ้ก็เพราะอะไรคะ คุณอ่ะเช็ดมั่งหรือเปล่าคะ ในห้องนอนห้องนอนอยากย่องอยากย่ายใช่ไหมคะ ที่สำคัญก็คือ ที่นอนต้องซักด้วยนะคะ อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีเนาะอย่าไปคิดว่าสะอาดเลยไม่เชื่อไม่เชื่อ อย่าอย่าไปคิดอย่าไปคิดขนาดนั้นนะคะ เราต้องดูแลตลอดเวลานะคะ คือว่าพอเราดูแลแล้วเนี่ย มันก็เป็นความสุขความสบายใจอย่างหนึ่งเนาะอืม เนี่ยพจมานขัดทุกวันนะคะ ดูสิคะวาวค่ะวาว อ่า มุ้งลวดอย่างจริงๆก็เอาออกไปล้างได้เนาะแต่ว่ามันยุ่งยากสำหรับพจมานก็เช็ดเอา ด้วยผ้าชุบน้ำนะคะ อืม ด้วยผ้าชุบน้ำ อืม ผ้าม่านเนี่ยตื่นมาแล้วก็เปิดซะนะคะ ให้รับลมรับอากาศดีๆนะคะ ไม่ใช่ปิดเป็นปิดตาอยู่ทั้งปีทั้งชาติมันไม่ใช่นะคะ ชีวิตเรามันอับเฉารู้ไหมคะ เนี่ยนะคะ แถวเอ่อเนี่ยอ่าเขาเรียกอะไรนะคะเหล็กเนาะอืมเหล็กดัดเนี่ยนะ เช็ดไปเลยค่ะเช็ดเช็ดทุกวัน อย่าไปบอกว่าตัวเองไม่มีเวลาว่าง ถ้าจะทำมันก็มีนั่นแหละค่ะใช่ไหม เออบางคนถ้ามันอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย อาจจะไม่มีเหล็กดัด อาจจะไม่มีมุ้งลวดก็สบายไปหน่อยหนึ่งนะคะ เออก็อยากย่องอยากย่ายก็ต้องทำนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้ยสบายแล้วก็ ไม่ทำดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะคะ มันก็ไม่ใช่อีกแหละเนาะอืม บ้านเราเราต้องทำให้มันสะอาดสะอ้านให้มันน่าอยู่แล้วเราก็มีความสุขนะคะ รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาข้างในใช่ไหมคะ เออถ้าทำของอุยุอะยะ อิเละเคคะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ความสุขมันก็ไม่มีหรอกค่ะใช่ไหมคะแล้วก็จะบอกว่าว้ายเงินก็ฝืด งานก็ไม่มี อะไรก็ไม่รู้ <laughs> แมนตัวล่ะเจ้ามาดูแลของเจ้าของเนาะเออ เนี่ยพจมานเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบดูแล ดูแลชีวิตไม่พอนะคะ ต้องดูแลส่วนที่ว่าอยู่ใกล้ชิดเราด้วยนะคะ อืม ส่วนที่เราต้องใช้ด้วยเนาะเราใช้อาศัยอยู่ทุกวันเนี่ย อย่างหน้าต่างเนี่ย บางทีก็ต้องเปิดออกบ้างนะคะ รับลม รับลมถ้าจะนอนถ้าจะปิดอันตรายก็ปิดเข้ามานะคะ ตื่นเช้ามาเราก็ เอ่อ เปิดไว้นะคะ เนี่ยอย่างนี้นะคะเราก็เช็ดให้หมดเลยนะคะ หน้าต่างประตูประตู พจมานเราชอบทำนะคะชอบทำความสะอาด แต่ว่า ไม่ต้องมาจ้างพจมานนะคะ
Can we be together all
เนี่ยเช็ดให้หมดนะคะ เดี๋ยววันข้างหน้าพจมานจะไปเช็ดข้างนอกเพราะมันเป็นกระจกมันมัวเนาะ มันหลายปีแล้วไง
You just be vibing, reaching, reaching for something
เนี่ย เช็ดขอบเช็ดขอบอย่างนี้นะคะเช็ดให้หมดเลยเนาะ
I know you feel this movement right here.
มันก็จะดู ดีสำหรับเรา นะคะ มุ้งลวดเนี่ยนะคะ ถ้าเราเอาไปซักไม่ได้เราผ้าชุบน้ำนี่แหละนะคะ
You just be vibing, reaching, reaching for something within
เช็ดนะคะ เช็ดอย่าให้มันเป็น มีอะไรมามาเกาะมาอะไรนะคะ เนี่ยเช็ดให้หมดเลยนะคะ
Nights in
เช็ดให้หมดเลยนะ ไม่ใช่เช็ดแต่ข้างล่างนะ เช็ดให้หมดข้างบนด้วยนะคะ
right
เออ
sunset colored sky.
เนี่ย เห็นไหมคะ
Chilling by the ocean, up the mountain,
สวยงามค่ะบ้านเราเอง อย่าไปบอกว่าไม่มีเวลา โอ้ยวันหยุดเจ้าก็เฮ็ดได้ อีพ่ออีแม่
You know it feels alright,
มื้อใดเจ้าหยุดเจ้าก็มาเฮ็ดอันตัว
alright.
เก็บสิคะ มีอะไรมันไม่สวยไม่สะอาด ของโกงของไก่ของเก่าอะนะคะ จะเก็บไว้ทำอะไรคะ เก็บไว้เผาตัวเองอะ <laughs>
All the night.
แจกแก่คนบ้างนะคะ คนจนเขาก็มีเยอะ ใครมีอะไรบ้างก็แจกเขามั่ง จริงหรือเปล่าคะ แต่พจมานนะไม่มีนะพจมานอ่ะ พจมานคนจนอยู่ ไม่ใช่มีอะไรก็โอ้โห กองกองเต็มบ้านเต็มเมือง ไม่ใช่ใช้นะคะ ไม่ใช่ จะใช้ยังไงอ่ะ ไม่มีอะไรให้ใช้หรอก
Hmm. Do you have a moment?
ไม่ได้ใช้อะไร
And this very second, I know you feel the beat.
กองซื้อมาก็กองซื้อมาก็กองกองไว้ ไม่รู้แบบ มีเงินซื้อนะคะ แต่ว่า พอซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันเยอะไงคะ คนเรามันก็ใช้เสื้อผ้าไม่ได้เยอะเนาะ ยุคประหยัดยุคโควิดน่ะ คุณเราต้องประหยัดนะคะ นับจากนี้เป็นต้นไปมันก็ต้องประหยัดตลอด มันไม่ใช่เอา ไม่ใช่ประหยัดเฉพาะยุคนี้นะคะ ยุคไหนก็ต้องประหยัดนะคะ อืม อยู่แบบพอเพียงแล้วเราก็มีความสุขเนาะ อยู่แบบพอเพียงแล้วมันก็เพียงพอนั่นแหละ ใช่ไหมคะ เออ ไอของที่ไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ แต่ถ้าอยากจะซื้อก็ต้องแจกคนบ้างนะคะ อย่าให้มันเต็มบ้าน
You just be vibing,
เนาะ บางบ้านก็โอ้โห ยัดซะ
reaching for something
ยัดจนแบบไม่รู้ยัดอะไรนักหนานะ <laughs> ไม่ได้ว่าใครนะคะ
I know you
อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะ
You just be vibing, reaching,
ชอบไม่เหมือนกันอย่างว่าแหละ แต่สำหรับพจมานน่ะ
something
ไม่ไม่ไม่เข้าใจนะคะอย่าไปยึดติดอะไรมากมายใช่ไหมคะ คือชีวิตคนเราน่ะ อืม เกิดมาใช้เสื้อผ้าก็ใช้ทีละตัวละค่ะ ทุกอย่างใช้ทีละอย่าง ไม่ได้ใช้ทีละสิบยี่สิบหรอกเนาะ อืม แล้วเราจะหวงมาทำไมคะ ถ้าอะไรไม่ดีก็ทิ้งไปเลย ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ วิวสวยไหมหน้าบ้าน
Endless beauty all
ในหน้าห้องพจมานก็ตื่นมาก็ได้มองเห็นวิวอันสวยงาม เปิดหน้าต่าง แล้วก็ อ่าผ้าม่านนะคะ อืม แล้วก็ รับลมนะคะ พอกลางคืนมาเราก็ปิดแง้มๆหน่อยนึงพอได้หายใจเนาะ เสร็จแล้วมุ้งลวดผ้าม่านก็ต้องเอาลงนะคะ เพราะว่ากลางค่ำกลางคืนเนาะ ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าป้องกันไว้ดีกว่า <laughs> เพราะว่า เราเป็นคน คือบ้านเมืองเราทุกวันนี้ต้องระมัดระวังทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องอะไรหรอกเนาะ เออ เนี่ย ตามซอกตามอะไรนี่นะคะ เออพจมานเนี่ยชอบชอบนะชอบทำ อืม คือไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ คือเราอายุมากแล้วอะเนาะ ถ้าเราจะแบบประมาณว่า เออ จะทำตัวแบบว่าเหมือนยังไงอะ ถ้าเราจะแบบ เรื่อยๆเอื่อยไม่ถ้าจะทำอะไรนั่งๆนอนๆมันก็เดี๋ยว โอ๊ยเดี๋ยวจะเดินไม่ไหวในวันข้างหน้าเนาะ ยิ่งยิ่งแก่ยิ่งต้องทำงานเยอะนะคะ ยิ่งต้องทำโน่นทำนี่ไม่ใช่งานเยอะอะไรหนักหนักหนักงานบ้านก็เหลือแหล่แล้วนะคะทำโน่นทำนี่ตลอดเวลา เหนื่อยแล้วก็พักเราก็นอนได้นะคะ มันไม่ใช่ว่า โอ๊ยทำงานหัวรุ่งหัวค่ำไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่บางคนก็อาจจะอย่างนั้นเพราะว่าทำงานกินเงินเดือนอะเนาะอืม คือพจมานไม่มีเงินเดือนกินก็เลย ดูแลบ้านนั่นแหละค่ะดีแล้ว นะคะ ทุกคนเนาะอืม เนี่ยค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ปิดหน้าต่างไว้นะคะ คือพจมานน่ะทำทุกวันอยู่แล้วล่ะแต่วันนี้อ่ะอยากจะ อยากจะพามาแนะนำนะคะสำหรับคนที่คิดอยากจะ ทำงานบ้านอยากจะอยู่ว่างๆนะคะ มาหันมาดูที่นอนตัวเอง หันมาดูห้องนอนตัวเองนะคะ เออแล้วก็ ทำความสะอาดลองดูนะคะ จะรู้ว่า จิตใจของเรานี่จะสดชื่นเลยนะคะ อืม จิตใจเราจะสดชื่นเลย เพราะว่าอะไรคะความสุขความสุขในบ้านเนาะอืม พอพอพอมันสะอาดสะอ้านนะคะ มันก็น่านอนใช่ไหมคะ แล้วก็ความสุขทางใจมันก็มาสมองสมองเราก็จะคิดออกนะคะว่า เราจะทำอะไรกันต่อไปในชีวิตวันข้างหน้าใช่ไหมคะ มันไม่ใช่ว่า นอนโอ้ยย่ำแย่คิดไอ้โน่นไอ้นี่คิดแต่เรื่องแย่ๆนะคะ ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง คิดทำไมคะอืม เนี่ยมาทำมาหากินเนี่ยก็คิดคิดเนี่ยกดกวาดถูๆไปแล้วก็คิดออกเองแหละใช่ไหมคะ เออ จะไปคิดอะไรมากมาย เพราะคนเราน่ะ เกิดมาก็ต้องสู้อยู่แล้วนะคะ เกิดมาไม่รวยยังไงก็ต้องสู้ เออ ขนาดเขารวยเขาก็ยังสู้อยู่นะบางคนนะสู้เพื่ออะไรก็สู้เพื่อรวยเพื่อเงินของเขาอีกนั่นแหละเขาต้องรักษาเงินตัวเองใช่ไหมคะ เอออย่างพวกเราเนี่ยก็สู้เพื่อปากเพื่อท้องนะคะ ทุกคนนะคะ ดูแลนะคะ ดูแลในบ้าน ดูแลคนในบ้านของเรา แค่นั้นก็โอเคแล้วนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้อะไรโลกเรามันวุ่นวายไปทุกอย่างเนาะ บางคนลูกหลานนี่ก็บอกไม่ได้นะคะ เตือนไม่ได้แล้ว เพราะว่าอะไรก็ไม่เคยบอกเขาอะ แต่จะบอกว่าจะบอกได้ยังไงล่ะสอนไม่จำสอนไม่ได้นะ ก็ไม่สอนตั้งแต่แรกก็จะไม่พูดอะไรมากเลยเนาะอย่าไปโทษเด็กนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยสอนไม่เคยแนะนำเขาในสิ่งดีๆ แล้วมาสอนตอนเขาโตแล้วมีประโยชน์อะไรคะ ทำไมพจมานถึงพูดได้พูดได้เพราะว่าพ่อแม่พจมานสอนแต่เด็กนะคะ สอนทำโน่นทำนี่แต่เด็กเลยนะคะ ตั้งแต่อยู่ปหนึ่งตั้งแต่ยังไม่เข้าปหนึ่งเลยซ้ำไปห้าหกขวบนี่ก็สอน แนะนำให้ทำโน่นทำนี่จนพจมานเนี่ย เก่งกล้าสามารถได้ละเออพูดง่ายๆเนาะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ พ่อจะแนะนำแต่สิ่งดีๆนะคะ พ่อแม่เนาะ ลูกผู้หญิงเนี่ยเอาพูดง่ายๆเลยก็ทำงานบ้านทำอะไรให้เป็นหมดทุกอย่างนั่นแหละ เออไม่ว่าจะฐานะขนาดไหนนะคะ ถึงเราจะพออยู่พอกินนะ แต่ว่าพจมานบ้านพจมานเนี่ย เป็นบ้านที่ต้องทำโน่นทำนี่อยู่นะคะ ลูกผู้หญิงเนี่ยต้องทำหน้าที่ของลูกผู้หญิงนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็นคุณนงคุณนายเป็นคุณหนูแล้วอยู่สบายไม่ค่ะไม่ พจมานก็หาบน้ำเป็นค่ะทำเป็นที่บ้านจริงๆก็มีคนทำนะคะ แต่พจมานก็อยากจะทำนะคะ อยากทำโน่นทำนี่เป็นทำเป็นค่ะพจมานทำเป็นหมดทุกอย่างนั่นแหละเพราะว่าพ่อแม่สอนมาดีเนาะ แล้วก็เมื่อเราโตขึ้นมาขนาดนี้ อายุขนาดนี้เราก็ไม่เสียเที่ยวที่เกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ เพราะว่าพ่อแม่เราได้สอนเรามาแล้วเนาะเราก็รู้จักใช้ชีวิตให้เป็น รู้จักมีความอดทนไงอดทนอดกลั้นเป็นเออ เมื่อก่อนมันจะอดทนได้ยังไงใช่ไหมตอนนี้โอ้ไม่ต้องห่วงค่ะอดทนเป็นใช่ไหมคะโอเคค่ะ ตื่นเช้ามาเสวนาธรรมกับพจมานสว่างในอารมณ์เรียบร้อยแล้วนะคะพจมานทำเสร็จแล้วเพราะว่าพจมานทำทุกวันนะคะ อันนี้แนะนำให้ดูเฉยๆเนาะอืม อ่า บางบ้านอาจจะไม่มีหน้าต่างไม่มีแบบนี้ก็ใช้ดูหยักไย่นะคะ บนหลังคงหลังคาเงี้ยอย่าให้มันมีหลัง มีหยักไย่ก็เป็นสิ่งไม่ดีในบ้านเนาะอืม เขาก็ถือว่าแหมเทวดาท่านก็อยู่ในบ้านนะท่านก็ไม่อยากอยู่ในบ้านสกปรกเลอะเทอะใช่ไหมคะ ทำให้มันสะอาดสะอ้านโอเคเนาะ โอเคนะคะพจมานจะไปแล้วค่ะไปหารับประทานอาหารเช้าแล้ว เจอกันใหม่ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพของทุกคนนะคะขอให้โชคดีเป่งๆเฮงๆปังๆนะคะ เออ แล้วก็ ทุกคนนั่นแหละนะคะดูแลในครอบครัวเนาะดูแลคนในครอบครัว ดูแลสุขภาพนะคะ ทุกคนพ่อแม่ลูกหรือว่าปู่ย่าตายายนะคะ ที่มีอยู่เนาะ ดูแลท่านให้ดีๆนะคะแล้วเราก็เจอกันใหม่นะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ ดูคลิปก็จะมาแล้ว ท่านจะได้อะไรดีๆ เออ มีดีต้องบอกต่อจริงไหมคะ เจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย